ค่ะสวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้เรามาดูผึ้งกับดอกไม้ เห็นผึ้งไหมคะผึ้งตัวน้อยๆผึ้งตัวน้อยๆเอามาช่วยนี่กำลังดมเกสรเลย เกสรดอกไม้ เยอะเลยผึ้งเยอะเลยผึ้งกับดอกไม้ เนี่ยเยอะเลย เดี๋ยวขยับมาดูตรงนี้เนาะ ผึ้งกับดอกไม้ ผึ้งน้อย นี่กำลังหาเกสร กำลังหาเกสรมีแมลงวันมาด้วย แมลงวันก็มาดมกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เคยเห็นว่าผึ้งเนี่ย ขยัน แมลงผึ้งนะ ต้นเต็มต้นเลยอ่ะเต็มต้นเลยเต็มต้นเลย ท้องฟ้าเลยล่ะ ท้องฟ้า โพส โพสโพสโพส นี่ มาหาผึ้งกันดีกว่า นี่ผึ้งนะ บินว้าวว้าวว้าวนี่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  ลงว่าแน่นี่เยอะ น่าเห็นป่ะแมลงผึ้ง นะเข้าไปในไปดูเกสรละ แล้วก็มีไก่ด้วยไก่อยู่ใต้ต้นไม้ดู ไก่ย่า ไก่หากินตามภาษาไก่เอ่ย ไก่แม่ไก่ นี่งงมีหนุ่มรอด้วย ไก่กระทงไก่ เขาเรียกอะไรนะไก่หนุ่ม มาหากินใต้ต้นนี้ด้วยนี่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้กำลังหากินกันใหญ่เลย ไม่ผิดเพี้ยนกับเราหากินเลยเนาะ เราก็ทำมาหากินเหมือนกัน เริ่มเนิ่นแล้ว นะ เริ่มเนิ่นเริ่มเนิ่น นี่นะเยอะเลย เยอะเลยตัวใหญ่นี่พญาผึ้งแน่เลยตัวเบิ่มเลย หลบไปไหนแล้วก็ไม่รู้ จ้า พญาผึ้ง นี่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 พญาผึ้งหน้าไม่ได้หลบเข้าไปดูเกสร อ่านออกมาแล้ว นี่พญาผึ้ง ตัวเบ้อเร่อเลย นี่พญาผึ้งไม่กลัวด้วย จ้าไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ